สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ วิธีการพับผ้าเช็ดตัวเป็นรูปหงส์รูปหัวใจแบบนี้ วางบนเตียงในงานโรงแรมหรือทำในบ้านเราก็ได้นะคะ อุปกรณ์ที่เรามีคือผ้าเช็ดตัว 4 ผืน ผืนเล็ก 2 ผืน ผืนใหญ่ 2 ผืน เมื่อได้ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่มาแล้วนะคะ ให้เราจับตรงกลางแบ่งผ้าเป็น 2 ส่วนเท่าๆกัน มือข้างหนึ่งกดตรงกลางเอาไว้ แล้วม้วนผ้าจากมุมที่ไกลมือที่สุดม้วนเป็นวงกลมนะคะ ม้วนให้แน่นที่สุด แล้วก็หมุนไปม้วนอีกข้างหนึ่ง โดยที่มือของเราจะจับจุดตรงกลางเอาไว้ โดยไม่ปล่อยมือนะคะ วิธีการที่จะทำให้การม้วนผ้าได้หงส์สวยๆ ก็คือผ้าต้องแน่นค่ะ เวลาม้วนคือต้องม้วนชิ้นเล็กๆนะคะ ค่อยๆจับผ้าทีละนิดทีละนิด หมุนเป็นกลมๆไปเรื่อยๆค่ะ พอเสร็จออกมาแล้วเราจะได้ผ้าที่มีลักษณะการม้วนซ้ายและขวาและมีตรงกลางเป็นยอดแหลมๆนะคะ ยิ่งม้วนแน่น ผ้าจะเป็นรูปโค้งหัวใจได้ง่ายและสวยค่ะ นี่ก็คือการพับผ้าเป็นรูปหงส์โดยใช้คนหนึ่งคนโดยไม่มีผู้ช่วยนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ แต่เราต้องวางผ้าบนโต๊ะหรือบนเตียงในพื้นที่กว้างๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ 1 ตัวนี่คือตัวของส่วนที่เป็นตัวหงส์ทำแบบนี้กับผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ 2 ผืนค่ะ เราได้ตัวหงส์แล้วนะคะ พยายามม้วนให้แน่นที่สุด ทำคนเดียวจะใช้เวลานิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เกิน 5 นาทีเสร็จแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอาผ้าที่เราม้วนเป็นผ้าผืนใหญ่ 2 ผืน มาวางไว้บนเตียงค่ะ โดยพับเหมือนลักษณะการวางคว่ำนะคะ แล้วพับผ้าไปด้านหลังค่ะ แล้วจับโค้งมาด้านหน้าเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ เราจับผ้าหักโค้ง มันจะโค้งมาด้วยตัวเองเลยค่ะทุกคน เหมือนกับพับไปด้านหลัง คือพับจากจุดของหัวหงส์ไปถึงขาด้านหลัง หักผ้าครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วจับโค้งขึ้นมาเป็นรูปหัวใจ ลองฝึกดูค่ะ วางผ้าแบบนี้นะคะ บนเตียงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาพับส่วนปีก ส่วนปีกก็คือผ้าเช็ดตัวผืนเล็ก 2 ผืน พับเหมือนพัดค่ะ คือพับด้านหน้าทบหลัง ทบหน้าทบหลังไปเรื่อยๆ เป็นลักษณะเหมือนพัด เหมือนที่เราพับกระดาษเป็นรูปพัดนั่นเองค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับตรงกลางค่ะ แล้ววางด้านหลังตัวโค้งส่วนโค้ง เรียกว่าตรงคอหงส์ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นปีกหงส์ จะวางในลักษณะกางลงไปกับพื้นหรือตั้งครึ่งหนึ่งก็ได้ วางลงไปกับพื้นแบบนี้ก็เป็นหงส์กางปีกนะคะ ลงไปด้านล่าง แต่ถ้าเราตั้งขึ้นมาครึ่งหนึ่งก็จะเป็นหงส์กางปีก ตั้งขึ้นก็จะสวยไปอีกแบบค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลองฝึก ใครลองทำแล้วส่งรูปมาในคอมเมนต์มาดูกันบ้างนะคะ เรามาดูอีกครั้งค่ะ ใช้ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่หนึ่งผืน ม้วนโดยใช้นิ้วกดตรงกลางเอาไว้นะคะ ม้วนสองข้างให้มีลักษณะเป็นแบบนี้ ม้วนแน่นๆ เลยนะคะ เสร็จแล้ววางพับคว่ำซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ แล้วพับส่วนหัวไปด้านหลัง จับโค้งเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ และใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กทำเป็นปีกซ้ายขวาแบบนี้เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองทำ ยากหรือง่ายยังไง พิมพ์คอมเมนต์มานะคะ รอชมคอมเมนต์ของทุกคนทุกท่านอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ